ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม วันพั๊นแมน: The Strongest ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในตอนนี้นะครับผมว่าอาวุธสามดาวของเจ้าตัวละครกาโร่ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการปั้นเจ้าตัวละครกาโร่เพื่อรออาวุธสามดาวของมันนะคือเป้าหมายในคลิปนี้ของผมเนี่ยผมคิดว่าตัวละครกาโร่ของผมควรจะ ulti ได้ประมาณสิบล้านก่อนที่อาวุธสามดาวจะเข้ามานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเจ้าตัวละครกาโร่หลังจากอัพอาวุธขึ้นสามดาวแล้วนะครับ skill ulti มันจะโหดขึ้นขนาดไหนนะก็หลังจากอัพขึ้นสามดาวนะครับก็จะทำการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับต่อเป้าหมายทั้งหมดจะสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะก่อนอัพอาวุธสามดาวจะสร้างแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายแบบสุ่มนะครับสี่คนนะครับหรือว่าสี่เป้าหมายเนี่ยติดสถานะกระดูกหักสีทองก่อนอัพอาวุธสามดาวก็จะสุ่มแค่สามเป้าหมายเท่านั้นนะและเมื่อเป้าหมายที่ติดสถานะสาหัสจาก ulti ของเจ้ากาโร่โดนโจมตีนะครับผมก็จะเสริม damage โบนัสจากพลังโจมตีของเจ้าตัวละครกาโร่ไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะและหลังจากโดนโจมตีเสร็จแล้วสถานะนั้นก็จะหายไปก็ก่อนอัพอาวุธสามดาวนะครับมันจะเสริม damage โบนัสจากพลังโจมตีของเจ้ากาโร่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าพออาวุธขึ้นสามดาวแล้วนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อัพอาวุธสามดาวแล้วโกงขึ้นมากๆนะสำหรับ skill ulti ของเจ้าตัวละครกาโร่แต่ว่าในคลิปนี้นะครับเรายังไม่มีอาวุธสามดาวเจ้าตัวละครกาโร่นะครับเพราะงั้นเราก็จะอัพตามมีตามเกิดให้เจ้าตัวละครกาโร่ของผมเนี่ย ulti ได้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยกันแต่ผมก็อยากจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ปั้นมาเลยนะพอเจ้าตัวละครโกเกสึมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูค่า status ของเจ้ากาโร่ของผมตอนนี้ก่อนเลยกันว่ามีค่า status พลังโจมตี เอช พี อยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าแสนหกพัน นะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน นะแล้วก็ความเร็วที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็ที่ค่าพลังโจมตีมันน้อยลงกว่าคลิปที่ผมเคยพาไปดันค่าพลังโจมตีของเจ้ากาโร่เนี่ยก็เพราะว่าผมได้ทำการปรับเปลี่ยนเซต item ของเจ้าตัวละครกาโร่ใหม่นะครับส่วนอัตรา critical เนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเจ้ากาโร่ผมใส่เซตอะไรอยู่นะครับสำหรับเซตที่ผมใส่เจ้าตัวละครกาโร่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเซตนักดาบนะครับที่ต้องใส่เป็นชุดเซตนักดาบเนี่ยก็เพราะว่าชุดเซตอื่นๆของผมเนี่ยมันไม่มี option ที่สวยแล้วก็เข้ากับกาโร่เลยนะคือเจ้ากาโร่ส่วนใหญ่ถ้าคนอื่นเขาจะเล่นกันก็จะเล่นเป็นสาย cri นะครับผมเน้นอัตรา cri สูงๆเวลาไล่ตีแล้วติด cri เนี่ยมันจะแรงมากๆนะแต่ว่าของผมเนี่ยไอเสื้อที่จะมี option critical แล้วก็เป็นโจมตีมันไม่มีเลยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่เป็นชุดเซตนักดาบไปก่อนนะครับรอชุดเซตอัตรา critical ที่มันเหมาะสมแล้วผมคอยมาเปลี่ยนนะส่วนค่าพลังลบของเจ้าตัวละครกาโร่ผมก็จะอยู่ที่ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะสามารถอัพอะไรให้เจ้าตัวละครกาโร่ได้ก็เริ่มกันที่ตรงพัฒนานะครับสับตรงเลเวลก็อัพต่อไม่ได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยเลเวลของผมเนี่ยมันตันอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสามนะครับส่วนเลเวล skill ก็อัพ limit ไม่ได้แค่ limit สิบหกนะเพราะตำราสายต่อสู้อันนี้นะครับมันต้องใช้กับหลายตัวละครไม่ว่าจะเป็นกาโร่โกเกสึนะครับรวมถึงด้วงด้วย ปลดขีดนะครับผมก็คิดว่ากาโร่ของผมเนี่ยน่าจะทำแค่ห้าดาวเท่านั้นนะเพราะหกดาวเนี่ยมันเกินความสามารถมากไปนะครับ ส่วนปลุกตื่นสับเจ้าตัวละครกาโร่ของผมตอนนี้นะครับผมก็ยังอัพไว้แค่สามดาวม่วงเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอัพกันเลยแล้วกันนะครับแต่น่าจะอัพขึ้นสี่ดาวม่วงไม่ได้นะเพราะตอนนี้นะครับเศษไอสายต่อสู้ตรงนี้มันไม่พอนะครับเพราะว่าผมใช้กับหลายตัวละครมากๆไม่ว่าจะเป็นด้วงแล้วก็โกเกสึนะซึ่งตอนหลังๆเนี่ยผมก็จะใช้เศษพวกนี้ไปกับโกเกสึซะส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวเราจะมาอัพดูนะครับผมว่าจะอัพได้ถึงขั้นไหนนะอัพแต่ละขั้นพลังโจมตีเพิ่มมา สามพันเก้าร้อย เลยนะครับ มาดูกันว่าเศษหมดตอนไหนแล้วก็จะหยุดอัพตอนนั้นนะครับ เศษหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองประสานดูหน่อยแล้วกันได้เจ็ดสิบเอ็ดเศษนะ น่าจะกดได้อีกหนึ่งรอบนะครับโอเคครับผมหมดแล้วนะก็ค่าพลังโจมตีของเจ้ากาโร่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสองล้านเจ็ดแสนเป็นที่เรียบร้อยนะครับและตรงทักษะนะครับผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกสองแผ่นอันหลังนะคือจะปลดล็อกก็ได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าเอาตาไปอัพตรงการ buff ดีกว่านะเพราะไอ้สองแผ่นอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแผ่นที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังป้องกันให้เจ้ากาโร่นะครับซึ่งผมไม่ต้องการค่าพลังป้องกันผมต้องการให้เจ้ากาโร่ผมตีแรงๆนะครับเพราะมันเป็นตัว damage ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปที่เราจะอัพได้ดีกว่านะครับก็ส่วนต่อไปที่ผมจะอัพได้เนี่ยก็น่าจะเป็นตรงการ์ด buff ตรงนี้นะที่ผมจะอัพก็น่าจะอัพดาวตรงการ์ด buff พิเศษอันนี้นะครับก็สับการ์ด buff พิเศษอันนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นการ์ด buff พิเศษที่จะมี option เหมือนชุดมาเฟียนะก็คือการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะสร้าง damage โบนัส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเวลามันไล่โจมตีนะก็เป็นการ์ด buff ที่ต้องเติมเงินซื้อในตอนนั้นนะครับรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามพัน นะสับการ์ด buff อันนี้อันเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัพดาวกันนะครับก็ตอนนี้อัพดาวไม่ได้ขัดการอัพดาวอีกหนึ่งดวงก็เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มหากันก่อนเลยกันนะครับก็เราจะใช้เพชรเปิดหานะครับผมก็สุ่มครั้งแรกใช้ห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับก็เปิดไป ได้การ์ดอัพดาวมาพอดีนะครับค่อนข้างประหยัดนะส่วนใหญ่เวลาผมสุ่มไปตรงนี้เนี่ยกดครั้งแรกนะครับมันชอบไม่ออกมาต้องกดครั้งที่สองนะครับมันถึงจะออกมาได้การ์ดอัพดาวมาแล้วนะครับแล้วก็มาทำการอัพดาวเพิ่มกันก็ถ้าผมอัพอันนี้นะครับผมค่าพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กดอัพไปเลยนะอัพการ์ดขึ้นมาเป็นสี่ดาวนะครับก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าพลังเจ้ากาโร่เนี่ยก็ดีดขึ้นไปที่ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าค่า status ของเจ้าตัวละครกาโร่ผมตอนนี้เนี่ยจะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะหลังจากได้แวะอัพเศษดาวม่วงมานิดหน่อยนะครับรวมถึงอัพการ์ด buff เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองหมื่น ได้เลยนะครับหลังจากอัพเจ้าตัวละครกาโร่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเป็นที่ต้องมาทำการทดสอบมันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบแบบทีมที่ไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตีอะไรให้เจ้าตัวละครกาโร่เลยนะครับมาดูกันว่าเจ้ากาโร่ของผมเนี่ยมันจะสามารถ ulti แล้วก็ทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับการ test เนี่ยเราก็จะมา test ในอันดับนะครับผมฉากคนที่ตั้งทีมหลักเอาไว้นะก็น่าจะเป็นคนนี้นะครับอันดับเจ็ดของเซิร์ฟค่าพลังที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสองล้านแปดแสนนะทีมของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมหลักทุกตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการลองเอาเจ้ากาโร่นะครับมาตีใส่ทีมนี้ดูว่าเจ้ากาโร่ของผมเนี่ยจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็กดดวลไป ก็มาดู damage ใน turn แรกกันนะครับผมว่ากาโร่จะทำได้ขนาดไหนนะในการไม่มี
終わりだ。
buff เลยนะครับ กาโร่ ulti ไปนะครับผม damage อยู่ที่สี่ล้านสามแสนนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะก็ในเมื่อการ ulti เมื่อกี้นะครับผมมัน damage อยู่ที่ประมาณแค่สี่ล้านเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยผมจะมาลองใส่การ์ด buff ที่เพิ่มอัตรา critical โดยที่ผมเนี่ยได้ไปยืมจากเจ้าตัวละครโกเกสึมาใส่เจ้ากาโร่ดูนะครับผมว่าอัตรา critical ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะช่วย ulti แรงมากขึ้นขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบอีกรอบนะเราก็จะทดสอบกับทีมเดิมนะครับรอบนี้มีอัตรา critical เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่า ulti มันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ
終わりだ。
ก็มาดูเจ้ากาโร่ปล่อยหมัดกันใน turn แรกนะครับผมทำการ
くたばれ。
ulti ไป damage อยู่ที่ห้าล้านสามแสนเลยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าแรงขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งล้านเลยนะครับอัตรา critical เนี่ยค่อนข้างมีผลกับเจ้าตัวละครกาโร่มากๆเพราะถ้าใครจะปั้นกาโร่ให้ ulti แรงๆเนี่ยก็ควรจะใส่อัตรา critical ไว้ด้วยนะครับผมก็ไม่ใช่แค่ ulti แรงนะเพราะถ้ามันมีอัตรา critical สูงๆเวลาไล่ตีแล้วติดคีเนี่ยก็จะเหมือนเมื่อกี้นะครับผมไล่ตีหน้ากากหวานตายไปเลยนะครับก็จากที่สรุปได้นะครับผมถ้าเราเอาเจ้าตัวละครกาโร่แบบไม่มี buff ไม่มีอะไรนะครับแป ulti ใส่เซตที่ไม่ติดคีเลยนะครับผมมันก็จะ ulti ได้ค่อนข้างเบาหน่อยนะแต่ถ้าเราเน้น critical เจ้าตัวละครกาโร่เนี่ย damage ulti มันก็จะแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับขนาดอัตรา critical ของผมแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยมันก็ยังทำ damage ได้เพิ่มประมาณหนึ่งล้านเลยนะและถ้าผมดันเจ้ากาโร่ที่เป็นอัตรา critical ได้สูงกว่านี้เนี่ยผมคิดว่า ulti ของเจ้ากาโร่น่าจะแรงกว่านี้นะครับแต่ก็ต้องในอนาคตนะเพราะในตอนนี้นะครับการ buff อัตรา critical ผมพยายามรีหาแล้วมันหาไม่ได้จริงๆนะครับก็เดี๋ยวต่อไปผมจะมา test เจ้าตัวละครกาโร่กับทีมที่มี buff เต็มที่นะครับในการเพิ่มพลังโจมตีให้มันเราจะมาดูกันว่าถ้าเจ้ากาโร่อยู่กับทีมที่มี buff ในการเพิ่มพลังโจมตีให้มันแบบเต็มที่เนี่ย damage มันจะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับนี่ก็จะเป็นทีมที่ผมจะใช้ในการช่วยเพิ่ม damage เจ้าตัวละครกาโร่นะครับก็จะมีเจ้าตัวละครอย่างเมทาไนท์ในการเอามาเพื่อ buff พลังโจมตีราชาน่านฟ้านะครับเอามาเพื่อ buff damage โบนัสนะและจักรพรรดิเด็กนะครับใส่มาเพื่อสร้างสถานะบทขี้แล้วก็ช่วยเพิ่มสถานะกระหน่ำให้เจ้าตัวละครกาโร่รวมถึงการใช้คอเวลแรกของเจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กนะครับที่จะช่วยเพิ่ม damage ulti ใน turn แรกเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าผมใช้ทีมชุดนี้ไปทดสอบกับทีมเดิมนะครับเจ้าตัวละครกาโร่ผมเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มขึ้นได้มากขนาดไหนนะครับเพราะก่อนที่เราจะใส่ทีม buff damage ให้เจ้าตัวละครกาโร่นะครับมัน ulti pure ๆด้วยตัวมันเนี่ยมันก็ทำ damage ไปได้ที่ห้าล้านสามแสนนะครับก็มาดูกันว่าหลังจากที่ผมได้ทำการใส่ตัว buff damage ให้มันแบบเต็มที่นะครับมันจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะก็เดี๋ยวเราก็จะมา test กับคนเดิมเลยนะครับก็กดท้าสู้ไปเลยนะครับเริ่ม turn มาก็จะเป็นเจ้าตัวละครเมทัลไนท์ทีมผมได้เปิดก่อนนะครับมาดูกันว่ามัน ulti เสร็จแล้วจะติดสถานะกระดูกหักกี่ตัวนะ ulti ไปติดสถานะกระดูกหักที่ห้าตัวเลยนะครับและหลังจากนั้นจักรพรรดิเด็กก็จะเข้าไปลวกแขนโอลหมานนะครับทำการ ulti ไป ติดสถานะบทขยี้สามตัวแถวหน้าเลยนะครับและต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวละครกาโร่ผมก็จะเข้าไปปล่อยหมัดมาดูกันว่ามันจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็ทำ damage ไปได้ที่สิบสองล้านนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ และต่อไปก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับปล่อยหงลูกไฟมาแล้วทีมผมก็น่าจะจบแค่นี้นะเพราะใส่มาแค่ตัว buff damage เท่านั้นนะครับผมโดนเจ้าตัวละครซอยแมนยิงมากาโร่ก็โดนระเบิดแล้วก็ตายไปนะครับก็สำหรับเจ้ากาโร่ที่ทำ damage ได้ สิบสอง ล้านเนี่ยผมค่อนข้างพอใจนะครับเพราะเจ้ากาโร่ผมแทบจะไม่ได้ปั้นอะไรมาเลยนะหลังจากที่เจ้าตัวละครโกเกสึเข้ามานะครับ damage สิบสอง ล้านที่มันทำได้เนี่ยก็ถือว่าเยอะเป็นลำดับที่สองในทีมของผมเลยนะเพราะตัวละครในทีมผมที่สามารถทำ damage ได้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าโกเกสึที่ ulti ในทีมชุดเดียวกับกาโร่นะครับทีม buff damage แบบกาโร่เนี่ยมันจะทำ damage ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับก็เป็นว่านะครับคลิปการมาปั้นเจ้าตัวละครกาโร่รออาวุธสามดาวก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวอาวุธสามดาวมันเข้ามาเนี่ยผมก็จะมาทำการสุ่มแล้วก็อัปเกรดโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ